ซีรีส์มงคล สามสิบแปด ประการ กระต่ายน้อยผู้ใฝ่รู้ ตอนที่ หนึ่ง ไม่คบคนพาล เรื่อง แครอทที่ไม่ได้ปลูกเอง
วันนี้ตอนที่ฉันกำลังรดน้ำแครอทอย่างมีความสุข เพื่อนกระต่ายตัวหนึ่งก็วิ่งมาชวน ไปขโมยแครอทจากสวนข้างๆกันสิ ของเขาอวบกว่าตั้งเยอะ ตอนนั้นฉันเงียบไปชั่วครู่ ใจหนึ่งก็อยากได้แครอทอวบๆแต่อีกใจหนึ่งกลับรู้สึกไม่สบายใจเลย ฉันเลยพูดกับเขาเบาๆว่า ขอบใจนะ แต่เราขอรอแครอทของตัวเองดีกว่า พอพูดจบ ฉันรู้สึกโล่งใจ เหมือนใจมันสว่างขึ้นนิดนึง
ตอนนั้นเองฉันถึงเข้าใจว่า การไม่คบคนพาลไม่ใช่แค่ไม่เดินตามเขา แต่คือการเลือกทางที่ถูก แม้จะต้องเดินคนเดียวก็ตาม เพราะแครอทที่ปลูกด้วยใจซื่อสัตย์หวานกว่าทุกสิ่งในโลกเลยล่ะ